เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะมาดูลุงแกทำอะไรดูนะคะนี่นี่
อันนี้ส่วนหนึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยว มาชมเลยค่ะนี่
ส่วนหนึ่งที่เหลือนะครับ เปลือกมันก็แก้วมังกรนี่แหละ
อ่ะ
มันจะมีวิตามินซีสูงมาก
ค่ะ
มีเบต้าแคโรทีนสูง เราก็ไม่ให้ไส้เดือน ถ้าเราแบ่งสามส่วน ไส้เดือนหนึ่งส่วน
ค่ะ
เราจะได้ฉี่มัน จะได้ฉี่มัน ได้ขี้มัน
อ๋อนี่นะ
เราได้ตัวมันด้วย
คือเราไม่ทิ้งไม่เอาไป
เนี่ย เออ
เสียหายเราก็เอามาให้ไส้เดือนนะคะ
มูลมัน บรรดามูลมันเราก็เอาไปทำปุ๋ย ก็ต้นไม้และลูกมันจะได้เจริญเติบโตขยายพันธุ์ต่อไปอีก
คือการเลี้ยงแบบเนี้ยมันไม่ได้เลี้ยงแบบเราที่เขาเลี้ยงที่เขาเลี้ยงแบบเอาไส้เดือนอ่า
เราไม่ได้ใช้ bedding เราไม่ได้ใช้ bedding อะไรที่มันนู่นนั่นนู่นนี่นั่น
ค่ะ
เราจะใช้เราเศษอาหาร
เราเอาเศษอาหารเนี่ย
ที่เหลืออยู่ในบ้านเรานี่แหละ มาให้เขา
เอามาให้ไส้เดือนซึ่งแทนที่จะเอาไป
เออ ทิ้งไปโดยเปล่าประโยชน์
ทิ้งโดยเปล่าประโยชน์นะคะ
ไปใส่ถังขยะเทศบาลก็ไม่ได้ประโยชน์ ไปใส่ต้นไม้ก็ได้ปุ๋ยอย่างเดียวนี่เราได้ประโยชน์สองสามต่อ
คือเลี้ยงแบบเนี้ยมันมันมันดีตรงที่ว่าเราไม่ต้องไป อ่าดูแลมันมากใช่ไหมคะ
ไม่ต้องดูแลเลย
เออ
ป้องกันจิ้งจกตุ๊กแกไม่ให้แย้เหลนแย้มันลงไปก็โอเคแล้ว
ค่ะ แค่นั้นเองนะคะเห็นไหมคะเนี่ย bedding ของมันไม่มีอะไรเลย <laughs> มีบ่อใบเดียวนะคะแล้วก็ใช้พวกดอกจอกเห็นไหมคะแล้วก็นี่เห็นไหมคะกล้วยแล้วก็ยังมีอ่าเห็นไหมคะเนี่ยอันนี้ก็คือต้นกล้วยสับๆแค่นั้นเองนะคะ
เนี่ยเนี่ยบรรดากล้วยที่เราตัดลูกกินไปแล้วเนี่ย
นี่ค่ะ
ทิ้งไปก็ไม่ได้ประโยชน์เอามาใส่เนี่ย
คือ คือเป็นของในสวนทั้งนั้นเนาะ
เนี่ยเขาจะเข้าไปกินเป็นอาหารแล้วก็ไปฝากไข่ไว้ไปซุกตัวเห็นไหมเนี่ยเขาเจาะรูเข้าไปแล้วเขาจะฝากไข่ไว้
อืม เจาะรูเข้า ใช่ค่ะ
เมื่อไอ้นี้มันเหี่ยวพอดีแหละไข่ก็สุกออกเป็นตัวเลย
อืม
เนี่ยง่ายๆ bedding เห็นไหมเนี่ย เนี่ยเขาฝากไข่ไว้เรียบร้อยแล้วลักษณะนี้
นะคะแล้วก็น้ำฉี่เขาก็จะไหลมาทางนี้ค่ะ นะคะ เราก็จะเก็บแล้วเราก็ไปผสมน้ำเปล่าอีกทีหนึ่งนะคะแล้วไปใส่ต้นไม้
รดต้นไม้นี่ไงผสมเนี่ย ผสมปั๊มน้ำเนี่ย
นี่ค่ะ นี่ค่ะเราก็จะใส่ในเนี้ยดูดไปนะคะใส่ในบ่อ
เห็นไหมเขาปั๊มมารดต้นไม้
นะคะเราก็จะปั๊มออกไปนี่ค่ะเป็นระบบเลยนะคะ
อันนี้ก็จะมาจากแดด
ค่ะ
แดดแดดออกเมื่อไหร่ต้นไม้ก็ได้น้ำได้ปุ๋ยทันที
ค่ะโอเคนะคะประเดี๋ยวเราก็จะไปให้ไก่อีก
และ และอีกส่วนหนึ่งก็จะไปนี่ทำฮอร์โมน
ส่วน อ๋อทำฮอร์โมนนี่เห็นไหมฮะ
ฮอร์โมนผลไม้เนี่ย เราก็จะมาเติม เอาถังนู้นถังนู้น
ทางไหนทางนี้เหรอ
เนี่ยฮอร์โมนผลไม้ เพราะว่าเรามี ทำน้ำหมักฮอร์โมนอยู่แล้วเนี่ยเห็นปะ
อืมอันนี้คุณใส่ถุงไว้
เราก็มาเติม ก็เป็นเป็นเอนไซม์ผลไม้
เราเรา
เอนไซม์ผลไม้สี่อย่างเห็นไหมมันจะมีกล้วยมีฟักทองมีมะละกอแล้วก็มีมะเขือเทศ แต่ทีนี้เราไม่ต้องไปซื้อมะเขือเทศเรามีนี่อยู่แล้ว
สารไอ้นี่นะฮะเขาเรียกว่าอะไร
สีแดง
สีแดงสาร
เอ่อ แดง แดงชมพู อมเปรี้ยว อมหวาน
เออ
เนี่ยก็ได้แล้วเหมือนมะเขือเทศ แทนที่เราจะไปซื้อมะเขือเทศก็ได้เลย ก็เติมลงไป อันนี้เราก็ง่ายๆเนี่ยแก้ถูกมาก็เติมได้แล้ว
คืออันนี้เราใส่ถุงเพราะว่ามันจะสะดวกตอนที่เราอ่ะจะตักน้ำไปใช้ นะคะ อันนี้เราต้องเติมน้ำเข้าไปอีกนิดนึงแล้วก็เติมน้ำตาลไปอีกนะคะ
ก็เดี๋ยวเราก็ต้องเติมน้ำเติมกากน้ำตาลให้ท่วมนั่นแหละ
อืม
เราก็จะแบ่งส่วนหนึ่งออกมา เห็นไหมว่า อันนี้เขาย่อยสลายแล้ว
นี่ค่ะเราก็ใส่
ส่วนไก่ไม่ต้องให้เยอะเพราะว่าเดี๋ยวไก่เขาก็ได้อีก
ไก่มีทุกวัน
เดี๋ยวไก่เขาก็จะมีอาหารเขาทุกวันอยู่แล้ว
เศษอาหารจากในครัวนะคะมีทุกวันเลย
เห็นไหมครับนี่เราก็ได้แล้วน้ำหมักฮอร์โมนผลไม้
เนี่ย นะคะ
เอส ซี อาร์
ง่ายๆนะคะ
นี่ก็เนี่ยไก่
ทุกครัวเรือนนะคะเนี่ยเนี่ยทำง่ายๆเลยค่ะ
เพราะนั้นไม่ทิ้งนะครับ
นะลงทุนกระแป๋งใบหนึ่งน้ำกากน้ำตาลสักแกลลอนหนึ่งนะคะ
เราจะต้องต่อยอดให้ได้
แค่นั้นเองแล้วเราก็จะมีปุ๋ยใช้ใน พืชผักสวนครัวเรา โดยที่เราไม่ต้องลงทุนอะไรมากเลย ไม่ต้องไปซื้อปุ๋ยไม่ต้องใช้เคมี ผักที่ได้ก็ปลอดสาร อันนั้นเขาเรียกว่าอินทรีย์ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเพราะเราไม่มีเคมีแม้แต่นิดเดียวนะคะ
ต่อยอดนี่นะแล้วเราให้มันจม
ค่ะค่ะ
น้ำนี่เราตักเอาไปผสมเนี่ยผสมในถังก็ปั๊มไปรดต้นไม้ได้เลย ก็
โอเคนะคะ
ทำให้ผลหมากรากไม้ออกลูกออกดอกเห็นไหมเรา
นี่ค่ะตอนนี้เสาวรสกำลังโทงเทงเลยค่ะเนี่ยค่ะห้อยต่องแต่งเยอะเลยค่ะเสาวรสนะคะ เดี๋ยวอีกประมาณสักสองอาทิตย์เนี่ยค่ะใกล้ละ นะคะประมาณนั้น นะคะแล้วเราก็จะได้ เสาวรสตอนนี้ช่วงนี้เยอะอันนั้นองุ่นค่ะก็พอมีอยู่บ้างนิดหน่อย ตอนนี้เพิ่งจะเริ่มนะคะ อันนี้เสาวรสตอนนี้เสาวรสเยอะหน่อย ค่ะแค่นี้นะคะ ค่ะขอบคุณมากค่ะ